สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับข่อยแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับสองสาวสาละวัน
บ่แม่นดอก
หลังจากเราไปหาเขียดมาแล้วเมื่อย <laughs> อยากกินข้าวทีนี้ นี่มาตำบักหุ่งอีกแล้ว มาตำปลา ขาดไปหลายอย่างอยู่เนาะในกระถินกับบ่มีมีแต่หมูยอกับบักหุ่งมะกอกข้าวปุ้น พริกกระเทียม มักเล่นน้อย เตรียมพร้อมไปตำกันเลย ไปเบิ่งวิธีเห็นวิธีทำเนาะ มาบัดนี้มาตำกัน มาตำกัน <laughs> มาตำบักหุ่งบัดนี้ เออก่อนอื่นเอาพริกกระเทียมลงเลย ใส่พริกลงไป ใส่เส้นหุ่งน้ำหน่อยหนึ่ง ใส่แป้งนัวลงก่อนนะเพราะว่าเวลาตำมันจะได้แหลกไว ใส่ไปเลยสองช้อนจุกๆ หยิบเปลือกอันนี้ออกก่อน ตำบักพริกแหลกแล้วเราสิมาปรุงกันบัดนี้ สิใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป มื้อนี้เพิ่มอันน้ำเนาะอันนี้น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปนิดนึง เพราะว่าเรากินกับข้าวปุ้นมันจะได้มีน้ำหลายๆตามด้วยน้ำปลาร้า
เนาะ
หนึ่ง
ล้างไหม
สองอิหยัง
ล้างบ่
บ่นี่ไง บ่ใส่ปลาแดก สดมันเหม็น ตามด้วย น้ำปลา นิดหน่อย คนให้น้ำตาลมันละลายกัน เดี๋ยวค่อยเอาหมักลงหมักเหล่นลงมา สินัวๆหวานๆเผ็ดๆแซ่บแท้แน่นอน เอาหมักเหล่นหน่อยลงไป ตามด้วยมะกอกสามลูก มะกอกเรา เราแช่ช่องฟรีซแล้วมันเป็นน้ำดี ใส่ลงไปเลย หน่วยนี้บ่อยากสุกปานใด ตามด้วยมะนาวบีบลงไป บีกสามอันไอ้สามเปียงพอเนาะ อีกลูกหนึ่งใส่โซ่เฉยๆแล้วเราก็คนทุกอย่างมันเข้ากันเนาะ นี่บี้มะเขือเทศมันแตก หอมตัวนี้หอมแฮง หอมส้มตำของเรา ปีบักเลนหน่อยเขาแตกปุ๊บปุ๊บส่วนนั้นมะกอกเรามันคนเรียบร้อยแล้วเราก็ตักออกเนาะเพราะว่าใส่หลายก็พอดีแต่เกะกะกินยากตักทิ้มโลดในมันเอาไว้แต่เปลือกหยวกอันน้ำมันส้มตำแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยบัดนี้เส้นเยอะๆเส้นมะกุงอันนี้เป็นหอมเปรย์เนาะใส่ไปพร้อมมันสิหอมหอมตามด้วยหมูยอโอ้ยรบกวนบรรยากาศอหลีตานี่กำลังถ่ายคลิปนี่ใส่หมูยอลงไปเนาะส่วนข้าวปุ้นเอาไว้ทีหลังแล้วก็หยวกบัดนี้หยวกเส้นบะคุงเข้ากันกับเครื่องปรุงของเราส่วนข้าวปุ้นเอาใส่ทีหลังเนาะตอนนี้หอมหอมนี่หอมแฮงหยวกเข้ากันแล้วเอาเส้นข้าวปุ้นเอาลงนี่แซ่บนัวหอมใส่หอมเปรย์แล้วหอมหอมตำซั่วตำมั่วตำป่าตำไปโหลดนะถ้ามันแซ่บนะเสร็จเรียบร้อยนำไปกินนำกันเนาะบัดนี้เดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อนเด้อบ่พอดียังเราก็เพิ่มได้อืมเพอร์เฟกต์อร่อยแซ่บแล้วก็ต้องปรุงเพิ่มส่วนหมูยอที่เหลือเราก็เอาไว้โรยมันเทลงจวดบัดนี้อ่าเป็นตาแซ่บแฮงมาเด้อบัดนี้กินแซ่บๆนี่มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินส้มตำอันนี้ผักลวกเต็มที่เลยกะนี่ผักกระเดา แซ่บ แซ่บแท้แน่นอน มีกระปุ่นพร้อม ซิม ซิมแบบคำใหญ่ๆ ซิมก่อน อืม สด เปรี้ยวได้ใจ
ผักสะเดาว่ะ
ประกาศดอก
พวกเราก็ทางกระยางเอาไปเอา เอาบ่
นี่ไงโอ้ย ไม่ขยับ โอเค อืมแซ่บ ใช่ปะ
อืม
เปรี้ยวคักเลย ตำได้เธอบ่เปรี้ยวถึงขนาดนี้ เอาไม่เนี่ย
เดี๋ยวมันใส่สิ อืม
อืม รส
สะเดาคือบ่ขมว่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ขมบ่
เออ เจ้านี่บ่ซื้อแล้วมันบ่ขม
ขมหลายบ่แซ่บมันมันแซ่บ อืม แซ่บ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  อืม พอดีเนาะ
อืม
ก็ได้บ่ขมอ่ะมันมัน
ลวก สะเดาบ่ขม
อย่างนั้น มันบก ถ่ายลงอันนั้นดิ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย บ่กินกระถินก็แซ่บคือกันเนาะ
มันหลายโพดผัก
นั่นติดใจผักโขมข่อย อืม
อืม ทำงาน
ผักกะเดานี่แซ่บแฮง มันบ่ขม
อืมมีวิตามินไง
อืม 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 แซ่บ โอ้ย
เส้นมันก็น้อยแต่ว่า
นี่ เอากระปุ่นลงมาใส่ไหม อืม แซ่บ
อืม
สมใจอยากบ่
เกิดสู้ นะ เดี๋ยวงั้นเนาะ กำห้อน อืมสะเดา สะเดาสะเดา
แซ่บ ตำอะไรก็แซ่บ เมี่ยง ไม่รู้เรื่องเขา อืมผักขมก็แซ่บเข้ากันดีเนาะ
กรอกแกง
อร่อยก็แซ่บ โคตรอร่อย
อืมขอยาว
เออ
อืม อืมยอดมัน ยอดกาด
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนบัดทีนี้
<laughs> มัวบลม
ตอนกินอากาศหนาวๆนะ กินแซ่บกินนัว กินอากาศเผ็ดอันร้อนๆนี่อยากฉกหน้าคน <laughs> เผ็ด อืม ผักขมอะแซ่บมันมันมันเนาะ ถ้าลวกเปื่อยนะบ่แซ่บ
อืมเปื่อยพวก
อืม ลวกให้มันพอดี เผ็ด อืม บ๊ายบาย
หมูปลากูวันน่ะ
มักเล่นเนี่ยกินได้ สมๆหวานๆ
มันบ่พา
บีแล้วมันบ่แตก
พาโลดจริง
น่ะ มันแตก ไปแตกในปากปวด มักเล็ดแซ่บ ก็คือเป็นปลากระเดาขมเนาะ
อืม
ขายบ่แม่น ทุกคนจังหยอดขาว กระเดาขมหยอดแดงๆ เพื่ออาเพื่ออะไร อืม เพื่อหยอดสดๆ เนี่ยเส้นเต็มอยู่ เส้นบักหุ่ง